คุณคงรู้จักหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยผู้ที่กำลังถูกขนานนามว่าเป็นพิธีกรข่าวที่มีความสามารถเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับสิบเรื่องจริงของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบปูมหลัง คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเกิดเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสองโดยในช่วงต้นของชีวิตคุณพ่อกับคุณแม่ของเขาได้หย่าร้างกันทำให้เขาต้องย้ายไปอยู่ในการดูแลของภรรยาใหม่คุณพ่อและมีพี่น้องต่างแม่สามคนครอบครัวของเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับรีสอร์ทโรงแรมและสปาซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพรส่วนทางด้านการศึกษาเขาจบปริญญาตรีคณะสื่อสารมวลชนสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงส่วนในแง่ของรูปร่างหน้าตานั้นบอกได้เลยว่าเขาคือชายที่มีหน้าตาดีมาตั้งแต่เด็กและในปัจจุบันก็ยังดูดีอยู่ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือชื่อของเขาโดยเขาเคยเปิดเผยเอาไว้ในรายการข่าวใส่ไข่ว่าในตอนแรกสุดคุณแม่ตั้งชื่อเล่นให้เขาว่าไผ่ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นน้องก้อยแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นหนุ่มในขณะที่ชื่อจริงนั้นเขามีชื่อว่ากรรชัยมาตั้งแต่กำเนิดแต่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวุฒิโรจน์แล้วเปลี่ยนมาใช้ชื่อภูดิตกำเนิดพลอยซึ่งก็ยังเป็นชื่อจริงที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันแต่ทว่าโดยทั่วไปแล้วผู้คนก็มักจะเรียกขานเขาในนามของหนุ่มกรรชัย อันดับที่เก้าผลงานในภาพรวม อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าคุณหนุ่มกรรชัยมีหน้าตาดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาเข้าตาบรรดาแมวมองและผู้จัดละครหลายคนโดยก้าวแรกที่เข้าสู่วงการบันเทิงของเขานั้นเกิดจากการที่เขาไปส่งแฟนสาวที่เป็นนางเอกชื่อดังที่กองถ่ายละครซึ่งโดยบุคลิกที่ดูดีและมีหน้าตาหล่อเหลาจึงทำให้เขาถูกทาบทามให้มาเป็นนักแสดงโดยละครเรื่องแรกสุดของคุณหนุ่มกรรชัยก็คือเรื่องเขาวานให้หนูเป็นสายลับออกอากาศทางช่องสามอสมทเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากนั้นเขาก็เล่นละครอีกหลายต่อหลายเรื่องเขาพัฒนาฝีมือและสั่งสมชื่อเสียงเรื่อยมาซึ่งได้หากนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณหนุ่มกรรชัยก็แสดงละครไปแล้วถึงเจ็ดสิบหกเรื่องและก็ไม่ใช่เพียงแค่ละครเท่านั้นเพราะถ้าหากนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเขาก็เคยแสดงภาพยนตร์มาแล้วถึงห้าเรื่องมีผลงานเพลงสองเพลงเล่นมิวสิกวิดีโอมาแล้วสี่เพลงมีผลงานในฐานะของผู้จัดละครเก้าเรื่องมีผลงานพิธีกรยี่สิบเจ็ดรายการแล้วไหนจะยังมีงานด้านผู้ประกาศข่าวและงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวจนเรียกได้ว่าเขาคือคนในวงการบันเทิงที่มีประสบการณ์หลากหลายและประสบความสำเร็จมาแล้วหลายๆด้าน อันดับที่แปดสายมู มีคนในวงการบันเทิงมากมายที่เป็นสายมูเตลูซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยโดยเราจะสามารถเห็นได้จากรายการต่างๆอย่างเช่นรายการมูไนท์ที่เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมูเตลูโดยเฉพาะหรือจะเป็นรายการวันกรรชัยในตอนที่คุณหนุ่มเข้าโรงพยาบาลก็มีการโชว์พระเครื่องที่ห้อยติดตัวซึ่งก็มีทั้งหลวงปู่ทองสุขไอ้ไข่วัดเจดีย์และอื่นๆอีกมากมายซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยเคยกล่าวไว้ในรายการแบบติดคำนิดหนึ่งว่า เขาเป็นคนกลัวผีก็เลยต้องมีเอาไว้ให้อุ่นใจนิดหนึ่งแต่ถ้าว่าเอาเข้าจริงๆแล้วถ้าหากเราสังเกตผ่านรายการต่างๆก็น่าจะพอรู้ได้ว่าคุณหนุ่มกรรชัยมีความศรัทธาบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวัตถุมงคลต่างๆซึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากความชื่นชอบส่วนตัวมาจากเหตุการณ์ที่เคยประสบพบเจอและใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแต่เขาก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นงมงายแบบสุดโต่งและนอกจากนี้คุณพ่อของคุณหนุ่มกรรชัยท่านก็ยังเป็นเซียนพระอีกด้วย อันดับที่เจ็ด Ice Monster Ice Monster เปิดให้บริการครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีสาขาแรกอยู่ที่สยามสแควร์ซอยสิบเอ็ดโดยมีสินค้าเป็นน้ำแข็งใสเกล็ดละเอียดเนื้อเนียนนุ่มราวกับเกล็ดหิมะมีการราดน้ำเชื่อมและเพิ่มเติมท็อปปิ้งที่หลากหลายและด้วยความที่เป็นสินค้าแปลกใหม่ใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงและมีรสชาติอันยอดเยี่ยมจึงทำให้ Ice Monster กลายเป็นกระแสนิยมอย่างมากและมีการขยายแฟรนไชส์ไปมากถึง สี่สิบห้า สาขาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและบรรดาหัวเมืองใหญ่โดยเบื้องหลังของแบรนด์ Ice Monster นี้จริงๆแล้วมีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากประเทศฟิลิปปินส์และถึงแม้ว่า Ice Monster จะประสบความสำเร็จมากเพียงใดแต่ทว่าเบื้องหลังนั้นก็มีดราม่าเกิดขึ้นหลายอย่างเริ่มจากการที่มีร้านน้ำแข็งใสแห่งหนึ่งได้ทำการฟ้องร้องว่าการที่ชื่อแบรนด์มีคำว่า Monster แล้วประกอบธุรกิจขายน้ำแข็งใสถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของพวกเขาทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วคำว่า Monster นี้ถือเป็นคำสามัญและน่าจะใช้ได้แบบไม่มีปัญหาอะไรแต่ทว่าในท้ายที่สุดคุณหนุ่มกรรชัยก็ให้น้องสาวติดต่อไปเพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์จากผู้ฟ้องร้องทำให้เรื่องนี้เป็นอันจบไปและยังมีเรื่องที่ดราม่ามากไปกว่านั้นนั่นคือการที่หุ้นส่วนทำการถอนชื่อของคุณหนุ่มกรรชัยออกจากการเป็นหุ้นส่วนโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าใดๆจึงทำให้กลายเป็นคดีความฟ้องร้องกันใหญ่โต อันดับที่หก คาสโนวา แม้ว่าในปัจจุบันนี้คุณหนุ่มกรรชัยจะมีภาพลักษณ์ของความเป็น Family Man และเป็นที่พึ่งสำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแต่กว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้ได้ก็คงกล่าวได้ว่าก่อนที่เขาจะหยุดเขาเคยสุดมาก่อนซึ่งในสมัยก่อนเขาคือคนที่ใครๆต่างก็ให้ฉายาว่าคาสโนวาตัวพ่อเนื่องจากเขาเคยมีข่าวเด็ดกับดาราสาวและคนดังมากมายหลายคนซึ่งเราจะไม่ขอลงลึกในรายละเอียดแต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณหนุ่มกรรชัยก็ได้แต่งงานกับคุณเมย์เฟื่องอารมณ์และสร้างครอบครัวที่อบอุ่นโดยมีบุตรสาวหนึ่งคนคือน้องมายู อันดับที่ห้าตำนานรถมินิคูเปอร์ เรื่องราวนี้เคยเป็นข่าวที่โด่งดังมากๆในอดีตกับกรณีของรถมินิคูเปอร์ในตำนานที่เป็นของคุณหนุ่มกรรชัยโดยเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณเมย์เฟื่องอารมณ์ที่กำลังคบหากับคุณหนุ่มกรรชัยอยู่นั้นวันหนึ่งเธอไปเจอรถมินิคูเปอร์ที่ซื้อร่วมกันกับคุณหนุ่มกรรชัยจอดอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่งมันทำให้คุณเมย์สงสัยว่ารถคันนี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเพราะมันไม่น่าจะมาอยู่ที่นี่ได้ไปไปมามาก็กลายเป็นว่าคุณหนุ่มกรรชัยเอารถมินิคูเปอร์คันนี้ไปให้ดาราสาวอีกหนึ่งคนใช้งานและนั่นจึงกลายเป็นเรื่องราวดราม่าลุกลามใหญ่โตขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับติดต่อกันนานหลายวันซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยก็ออกมายอมรับผิดพร้อมทั้งประกาศยุติความสัมพันธ์กับดาราสาวคนดังกล่าวซึ่งความดราม่าในเหตุการณ์นี้มันเป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆถึงขนาดที่ว่าคุณหนุ่มกรรชัยต้องหลบไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนีกันเลยทีเดียว อันดับที่สี่ การเป็นผู้ประกาศข่าว อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าคุณหนุ่มกรรชัยเริ่มต้นจากเส้นทางนักแสดงก่อน จากนั้นก็เริ่มมีงานพิธีกร ซึ่งก็มีตั้งแต่รายการเด็ก รายการทอล์กโชว์ รายการวาไรตี้ และแม้แต่รายการผีก็ยังมี จากนั้นเมื่อมีโอกาสใหม่เข้ามา ที่เป็นข้อเสนอให้เขาเป็นผู้ประกาศข่าว ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ของช่องสามซึ่งในจุดนี้คุณหนุ่มกรรชัยเคยเล่าในทำนองที่ว่ามันคือสายงานใหม่ที่เขาไม่คุ้นเคย แต่ในเมื่อโอกาสมาถึงแล้วก็คงจะปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจรับหน้าที่ผู้ประกาศข่าว โดยในช่วงแรกๆนั้น เขาก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบมาจากทั่วทุกหนทุกแห่ง แต่ถึงอย่างนั้นคุณหนุ่มกรรชัยก็ยังคงบอกตัวเองว่า แม้ว่าวันนี้อาจจะยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นัก แต่เราต้องมีศรัทธาในสิ่งที่เราทำ ต้องเรียนรู้พัฒนาแล้วก้าวเดินไปข้างหน้าและนับจากนั้นเป็นต้นมา วันเวลาผ่านไปหลายเดือนหลายปี คุณหนุ่มกรรชัยก็พัฒนาฝีมือตัวเองอย่างต่อเนื่อง จนในทุกวันนี้เขาขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ประกาศข่าวเบอร์ต้นๆของประเทศไทย อีกทั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณหนุ่มกรรชัยก็ได้รับรางวัลผู้ประกาศข่าวดีเด่น จากสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย อันดับที่สาม รายการโหนกระแส อย่างที่เราทราบกันดีว่ารายการโหนกระแสนั้นเป็นของคุณหนุ่มกรรชัยและในปัจจุบันนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เมื่อใดก็ตามที่มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในสังคม ผู้คนต่างก็เฝ้ารอดูจากรายการโหนกระแสกันทั้งนั้น แต่คุณทราบไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นโหนกระแสที่ประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ เมื่อก่อนทางรายการก็เคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน ของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โหนกระแสออกอากาศครั้งแรกทางช่อง สาม เอส ดี หรือช่อง ยี่สิบแปด ซึ่งถือได้ว่าเป็นช่องที่มีผู้ชมค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับช่องหลักและสถานการณ์ในตอนนั้น คนดูก็น้อยขายของก็ยาก สปอนเซอร์ก็ไม่ค่อยมี ทำให้คุณหนุ่มกรรชัยและบริษัทขาดทุนไปเยอะมากๆ จนกระทั่งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางรายการก็ได้รับโอกาสให้ย้ายมาที่ช่อง สาม เอช ดี หรือช่อง สามสิบสาม ซึ่งเป็นการออกอากาศต่อจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์ และนับจากจุดนี้เอง รายการโหนกระแสก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแง่ของเรตติ้ง ชื่อเสียง และรวมไปถึงผลประกอบการด้วย อันดับที่สอง สุขภาพจิต โดยความที่รายการโหนกระแสมีการนำเสนอดราม่าและความขัดแย้งภายในสังคมมาแล้วมากมายหลายร้อยกรณี และแน่นอนว่าเนื้อหาในแต่ละเคสก็จะมีแนวคิดเชิงลบ พฤติกรรมที่ไม่ดี และพลังงานแย่ๆอยู่มากมายนับไม่ถ้วน และจากจุดนี้มันก็ได้สร้างปัญหาให้กับคุณหนุ่มกรรชัยโดยที่ไม่รู้ตัว และเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะมันกลายเป็นว่าเรื่องราวเหล่านี้มันติดอยู่ในหัวของคุณหนุ่มกรรชัยโดยตลอด หลายๆ ครั้งมันทำให้เขาข่มตาหลับไม่ลง เรื่องลบๆเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในหัวมากเกินไป จนกลายเป็นปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งหลังจากที่มีการปรึกษากับจิตแพทย์ คุณหนุ่มกรรชัยก็ได้รับคำแนะนำว่าข้อมูลเชิงลบเหล่านี้มันจะติดอยู่ภายในจิตใต้สำนึก และมีการสะสมเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งถ้าหากวันใดที่คุณหนุ่มกรรชัยจิตใจอ่อนล้า จิตตก เครียด โมโห หรือเมื่อใดก็ตามที่ภาวะจิตใจไม่ปกติ มันก็จะทำให้มีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะดึงข้อมูลเหล่านี้ออกมาจากจิตใต้สำนึก แล้วแสดงมันออกมาแบบที่ไม่รู้ตัว อย่างเช่นการพูดจาด้วยความก้าวร้าว มีพฤติกรรมรุนแรง หรืออะไรก็ตามที่ปกติแล้วเขาจะไม่ทำ ดังนั้นคุณหนุ่มกรรชัยจึงต้องเรียนรู้วิธีการระบายข้อมูลเหล่านี้ให้ออกมาอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้น อันดับที่หนึ่ง บริษัทดีคืนดีวัน บริษัทดีคืนดีวันจำกัด คือบริษัทที่คุณหนุ่มกรรชัยร่วมก่อตั้งกับคุณเมย์เฟื่องอารมณ์ ดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยก่อตั้งขึ้นมาเพื่อผลิตรายการโทรทัศน์ในรูปแบบต่างๆ และรวมไปถึงคอนเทนต์ที่ออกอากาศทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ โดยในแง่ของผลประกอบการนั้น ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางบริษัทมีรายได้ เก้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนบาท มีรายจ่าย สี่สิบล้านสี่แสนบาท และมีกำไร สี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนบาท และแน่นอนว่ารายการโหนกระแสคือหนึ่งในรายการหลักของบริษัท